สามชั้นต้มข่าอ่อนสามชั้นนุ่มๆ หอมหวาน รสชาติเปรี้ยวเค็มไม่มีหวานนะครับพูดผิด ข่าแก่นะครับก็จะเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนี่นะครับก่อนที่เราจะเอาไปโขลกนะครับเดี๋ยวจะได้โขลกกันง่ายๆ ซอยเล็กๆจิ๋วๆเลยแบบนี้เนี่ย นี่จะเป็นข่าอ่อนนะครับ นี่อ่อนๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเฉือนตรงขอบๆออก ทีนี้เราก็จะซอยบางๆเลย นี่ครับข่าอ่อน กินอร่อยครับผม ทีนี้เราก็จะปอกเอาเปลือกเขาออกนะครับ นี่ปึ๊บ เอาแต่ตรงแกนข้างในเขา นี่ตรงนี้มันกินไม่ได้นะเอาออกไปเลย นี่ ไหนแล้วเนี่ย นี่ ตรงนี้โอเค ตรงนี้เราจะหั่นเฉียงๆต่อไปก็จะมาหั่นหมูสามชั้นนะครับนี่นะครับเราซื้อมาเป็นแผ่นๆแบบนี้เลยเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นกัน ตรงนี้ เป็นชั้นๆเลยนะครับรู้เลยนะครับว่าสามชั้นเนี่ย1 2 3 4 5ไม่กี่ชั้นกันแน่วะเนี่ย ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามชอบเลยนะครับชิ้น นี่ กำลังดีครับชิ้นละคำ แม่แต่ แล้วแต่นะครับ เราไปเลือกไม่ได้แล้วตรงนี้มันก็มันเยอะ นี่ไปบอกเขาเอามันน้อยมันยาก ใครก็จะมาขายให้นะ ค้าๆกันไป มันน้อยมันเยอะครับค้าๆกันไป นี่ เครื่องโขลกของเราจะมีหอมแดงพริกไทยข่าแก่แล้วก็กะปิใส่ข่าแก่ลงไปก่อน เสร็จแล้วก็ตามด้วยพริกไทย เอาลงดิเพื่อน โขลกให้แหลกเลยนะครับนี่แหลกดีแล้วก็จะใส่หอมแดง โขลกต่อ หอมแดงก็ใส่แค่พอบุบๆนะครับนี่นะครับแบบนี้ตามด้วยกะปิ นี่นะครับก็เอาแบบนี้แบบนี้หน้าตาแบบนี้เนี่ยเครื่องของเรา เนี่ยแบบนี้เนี่ยโอเค ตักเครื่องมาพักไว้นะครับ ตั้งกระทะไม่ต้องใส่น้ำมันนี่นะครับเอาน้ำมันแบบว่าไม่ต้องใส่น้ำมันควันขึ้นเลยนะครับนี่ครับ สามชั้นครับผมกำลังผัดเลยนี่ ช่วงแรกนี่เราจะอัดไฟแรงไปเลยนะครับนี่นะครับก็รีบให้เขา เร่งรีดน้ำมันเขาออกมานะครับ นี่ น้ำมันจากสามชั้นนะครับ นี่นะครับน้ำมันก็เริ่มออกมาแล้วนะครับ ก็จะแหวกทางนะครับใช้ไฟอ่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะใส่เครื่องที่โขลกไว้นะครับใส่ลงไปเลย แล้วก็จะผัดให้เครื่องหอม ผัดร่วมกับหมูเลยเนี่ยแบบนี้เนี่ย ไม่ได้ใช้ไฟแรงแล้ว หอมมากครับผม จังหวะนี้ก็จะใส่น้ำปลานะครับใส่ที่ขอบกระทะโอเค นี่นะครับก็เพิ่มความหอมนะครับ หอมมากหอมมาก ตามด้วยข่าอ่อน เราผัดก่อนนี่เราจะเพิ่มความหอมของน้ำซุปน้ำแกงของเรานะครับนี่ เสร็จแล้วก็จะตามด้วยน้ำเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะตามด้วยน้ำมะขามเปียก1 2 3หมดเลยหมดเลย ปรุงรส ช้อนฟองออกด้วย นี่ครับ ออกไปเลยฟองไม่เอา ก็ค่อยเอาออก นี่แบบนี้ ต้มไฟอ่อน30นาทีต้มครบเวลาแล้วจะมาชิมรสชาติกัน เมนูนี้ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวเค็มนะครับก็ เพิ่มเลย นี่ไม่เปรี้ยว เกลือไปอีกรสชาติเป็นที่น่าพอใจ จัดใส่ชาม นี่นะครับเน้นนะครับ3ชั้นนะครับผมเพื่อสุขภาพแบบนี้ นี่นะครับก็จัดใส่ถ้วยแบ่งแล้วนะครับมาชิมน้ำมะข่าก่อน น้ำซุปหอมมากครับ หอมข่าแล้วก็มีรสชาติของกะปิด้วย สามชั้นนุ่มๆครับผม กินกับข้าวนี่แบบนี้เนี่ยน้ำนี่ อยากได้เป็ดๆก็เอาพริกป่นมาโรยได้นะครับอร่อยเหมือนกัน